안녕하세요 ありがとうございます <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SportGuide News ครับ และวันนี้เราจะมาอัปเดตตลาดซื้อขายหน้าหนาวของทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าตลาดซื้อขายเนี่ยเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับนะในช่วงเดือนมกราคมนี้ แล้วมันจะสิ้นสุดลงนะฮะในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะครับก็มีระยะเวลาประมาณสัก หนึ่ง เดือนละครับที่จะได้ซื้อตัวผู้เล่นนะฮะสำหรับทีมที่อยากจะช้อปปิ้งเพื่อปรับทัพครับซึ่งวันนี้ฮะเราจะมาคุยกันเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับส่วนเรื่องราวของลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่าไม่ต้องพูดนะฮะเพราะว่าไม่มีเราจะไปพูดคุยถึงทีมอื่นกันนะครับก็โอเคก่อนหน้านี้คุณจะเห็นไปแล้วนะครับกับการย้ายไปอยู่บาร์เซโลนาของเฟร์รานตอเรสนะครับแต่ว่าอื่นๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรขยับมากมายนะครับถ้าในตลาดเนี่ยถ้าเป็นทีมระดับ Big Six เนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะครับทีมที่ดูมีข่าวเยอะที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับตอนนี้มีข่าวว่ายื่นข้อเสนอราวๆสัก ห้าสิบห้า ล้านยูโรนะครับบวกกับลูคัสตอเรรากองกลางชาวอุรุกวัยที่เขาไม่ได้ใช้เนี่ยนะฮะให้กับฟิออพิจารณาในการคว้าตัวดูซานวลาโฮวิชยอดหัวหอกทีมชาติเซอร์เบียมาร่วมทีมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดูซานวลาโฮวิชเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยฟอร์มกำลังฮอตมากๆใช้คำว่าฮอตมากๆเป็นสุดยอดดาวยิงคนหนึ่งของเวทียุโรปครับแล้วก็เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆวันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในสุดยอดกองหน้าที่ขึ้นมาทาบรัศมีคิเลียนเอ็มบัปเป้และเอริงบรอกฮาแลนด์เลยก็ได้นะครับ ห้าสิบห้า ล้านยูโรบวกกับลูคัสซอเรราเนี่ยผมว่าเป็นจำนวนที่ไม่น้อยนะฮะแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าฟิออเรนติน่าประเมินมูลค่าของวลาโฮวิชไว้ขนาดไหนนะครับข่าวนี้เนี่ยมาจากกาเซตาเดโลสปอร์ตนะครับอ่ะนั่นคือตัวรุกนะฮะทีนี้กองกลางก็มีเหมือนกันนะฮะเป็นข่าวจาก โฟร์ โฟร์ ทู เขาบอกว่าจอร์จิโอไวนัลดุมตอนนี้ไม่ happy กับสถานะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงมันเลยทำให้อาร์เซนอลเนี่ยชำเลืองมองอยู่ว่าเอ๊ะอยากจะได้ตัวนะฮะอดีตนักเตะลิเวอร์พูลคนนี้มาร่วมทีมซะหน่อยเพราะว่าไหนๆก็อยู่นู่นไม่ค่อยได้ลงเล่นถ้ามาอยู่พรีเมียร์ลีกเนี่ยอาจจะได้ลงเล่นกับอาร์เซนอลก็ได้นะก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เขาออกมาพูดกันนะฮะก็เป็นทางด้านของ โฟร์ โฟร์ ทู นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับก็เรื่องของขาเข้ามีไปแล้วนะแต่ขาออกเนี่ยข่าวนี้น่าจะจริงสุดแล้วนะครับเพราะว่ามีการยืนยันจากเฟอร์บิซิโอโรมาโนออกมาเลยนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยดีลระหว่างเมดแลนด์ไนน์กับโรม่าแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยกำลังจะจบลงแล้วนะครับโดยโรม่าเนี่ยจะขอยืมตัวนะฮะมาใช้งานนะครับโดยที่โรม่านะครับจะจ่ายเงินค่ายืมให้กับอาร์เซนอลเนี่ยประมาณสัก ห้าแสน ยูโรเลยนะครับเพื่อเป็นค่ายืมตัวนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้นะฮะก็ดูเหมือนว่าน้ามูน่าจะชอบนะฮะอยากได้เสียนายนะฮะไปเล่นในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีน่าจะเพิ่มความวูบวาบได้ในการทำเกมรุกทางริมเส้นนะครับเอ้านั่นคือ เรื่องราวของอาร์เซนอลทีมใหญ่ๆทีมอื่นตอนนี้ไม่ค่อยมีอ่ะถ้าถ้าดูว่าแบบมีเงินแล้วแบบยิ่งใหญ่เนี่ยก็อาจจะเป็นในแง่ของนิวคาสเซิลนะฮะนิวคาสเซิลเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าได้รับการคาดการณ์นะฮะว่าในตลาดหน้าหนาวเนี่ยจะลงทุนอย่างหนักหน่วงนะฮะซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะโดยดีลแรกที่มีการพูดถึงเนี่ยคือการคว้าตัวกองหลังอย่างสเวนบอตแมนนะครับเซนเตอร์แบ็กของลิวนั่นเองนะฮะซึ่งลิวเนี่ยบอกว่าบอตแมนไม่ได้มีไว้ขายคุณไม่สามารถซื้อได้นะนิวคาสเซิลอ่าเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยเสนอราคาค่าตัวไปที่ สามสิบ ล้านปอนด์ลิวไม่เอาฮะลิวไม่ขายครับอ่ายากแล้วนะครับรวมถึงยังมีข่าวกับกองหลังอีกคนหนึ่งนะฮะอย่างคีรันทิปเปียครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ามีความคืบหน้าในการเจรจาสัญญาอยู่พอสมควรนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของทริปเปียกับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะคว้าตัวกองหลังทั้งสองคนมาได้สำเร็จหรือเปล่านะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวของนิวคาสเซิลนะครับส่วนสเปอร์เองก็มีข่าวนิดนึงนะฮะว่าอาจจะเอาเอ็นดอมเบเล่ซึ่งมองแล้วว่าไม่คุ้มค่าตัวนะฮะซื้อมาแพงแต่ว่าเล่นไม่ดีเนี่ยเป็นตัวแถมในการที่จะเสนอคว้าตัวฟองเกซิเย่นะครับมิดฟิลด์ทีมชาติไอวอรี่โคสต์นะครับของเอซีมิลานว่าอยากจะคว้ามาร่วมทีมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปรากฏว่าเอซีมิลานเนี่ยก็มองว่าแบบไม่คุ้มอ่ะไม่เอาอ่ะนะฮะแล้วก็แต่สุดท้ายตอนนี้สัญญาของเคซี่หรือเคซี่เย่เนี่ยก็ยังไม่คืบหน้านะครับลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็เหมือนกับเล็งๆไว้อยู่เหมือนกันนะฮะกับกองกลางรายนี้นะครับนั่นคือข่าวของสเปอร์และลิเวอร์พูลที่หยิบมาฝากนะครับมีข่าวอีกข่าวหนึ่งแล้วกันเอามาฝากเป็นข่าวจิ้นๆนะฮะฟิลิเป้คูตินโญ่ครับตอนนี้มีข่าวออกมารายงานจากโกบราซิลนะฮะบอกว่ามี สาม ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจนะครับแล้วก็มีเอเวอร์ตันนะฮะแล้วก็แอสตันวิลล่าแล้วก็รวมถึงทีมเก่าของเขาอย่างลิเวอร์พูลด้วยนะครับก็มีสิทธิ์ครับที่จะได้โยกย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานะของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการนะฮะของบาร์เซโลนาแล้วนะครับแล้วก็มีข่าวว่าบาร์เซโลนาต้องการที่จะผลักดันการย้ายตัวของคูตินโญ่ให้จบภายในเดือนมกราคมนี้เลยรอดูกันต่อไปครับนี่คือข่าวที่น่าสนใจมากๆครับว่าคูตี้สุดท้ายแล้วอนาคตจะไปอยู่กันตรงไหนแต่มีการคาดการณ์ครับว่าจำเป็นที่จะต้องอำลาถิ่นคัมป์นูไปในเร็ววันแน่ๆนี่คือข่าวสารในเรื่องของการซื้อขายที่เราหยิบมาฝากกันประจำวันพุธที่ห้ามกราคมนะฮะเชื่อว่าเดี๋ยวพอช่วงกลางๆเดือนมกราคมน่าจะสนุกกว่านี้ดีลไหนที่คุณคิดว่าคุณอยากได้ลองคอมเมนต์เข้ามานะฮะและติดตามข่าวสารฟุตบอลได้เรื่อยๆทุกวันที่ SportGuide นะครับจะมีผมและพี่ป๊อปวีรพลแวะเวียนกันมานะฮะเล่าข้อมูลข่าวสารฟุตบอลกันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันแน่นอนนะครับฝากกดติดตาม SportGuide ไปด้วยวันนี้เกมเองลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ